โฮม หิวอีกแล้วเหรอเธอ เราไปเอาข้าวมาให้เจ้าโฮมก่อน มาตามนัด <laughs> ขอข้าวกินวันละมื้อล่ะโฮม มาเธอ
Okay.
หมามีเจ้าของนะคะนี่แต่ว่าเขาก็จะแวะมา วันละรอบสองรอบนะถ้าเราเห็นเขาก็ให้เขาอ่ะลูกมีอะไรก็กินไปก่อนนะนะ เออยุคโควิดยุคโควิดเธอเจ้าของแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ค่อยอิ่มเขาก็แวะมา
เก็บเลือก
เจ้าแก่ไม่เห็นหลายวันละบ้านเจ้าแก่อยู่ทางโน้น เจ้าแก่แล้วก็มีเจ้าดำสามตัว หมาเยอะแถวนี้หมาวัดก็ยี่สิบสามสิบตัวนะ ใกล้ความจริงแล้วถนนหน้าบ้านแล้ว ช่วงนี้เขากำลังทำ เทคอนกรีตฟุตบาทท่อระบายน้ำ
Okay.
ก็เร่งงาน วันไหนฝนไม่ตกก็ ทำทุกวันแล้วก็มีโอทีนะ กลางค่ำกลางคืนเพราะสัญญาสิ้นสุดนี่ปลายปีนี้นะ สี่เลนนะคะถนนเลี่ยงเมือง มุกดาหารนะ เนี่ยมุมนี้ก็จะเป็นซุ้ม <laughs> กาแฟอินดี้ของเรานะใต้ต้น มะม่วงเนี่ยก็จะได้ร่มอ่ะเก็บมะม่วงซะเลย มะม่วงพื้นบ้านเนื้อดีของเรา หอม อร่อยช่วงนี้ก็ผลไม้กินแต่มะม่วงกับลูกหม่อนนะ คนนี้ก่อนนะบ้านเรานี่ก็จะ เสร็จก่อนนะน่าน่าจะ หลังหน้าฝนนั่นแหละ ยังไงก็คงต้องเสร็จปีนี้แหละจะได้ทำมาหากินสักที
Okay.
ขายชากาแฟพอได้ค่าอาหารหมาอาหารลิง วัดป่าหาอะไรมาใส่ก่อน ไม่ได้เข้าไปในเมืองก็เอาไปแจกเพื่อนๆแจก ญาติๆนะอยู่ง่ายเข้าไว้ของดี จะได้ไม่อดตายเดี๋ยวอุ้ยเห็ดเต็มเลย เห็ดเต็มเลยข้างในเดี๋ยวไปดูเห็ดก่อนมิสเตอร์โฮม อ่ะเกลี้ยงวันนี้ แล้วแต่อารมณ์นะหล่อนวันไหนหล่อนไม่หิวจัดหรือว่าไม่ใช่ของโปรดหล่อนก็ไม่กิน แบ่งปันสัตว์ร่วมโลก ทุกวันกินไม่ค่อยทัน ไม่ได้ทำมะม่วงแผ่นมะม่วง จ่ายไปบ้างปีนี้
ควรเลย
โอ้โหเห็ดเพียบเลย ช่วงนี้เริ่มมีฝนนะเริ่มมีฝนก็จะมีความชื้นเห็ดเขาก็จะ ผุดอย่างเงี้ย เสียดาย กินไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเห็ดพิษ เนี่ยสังเกตเห็ดพิษก็จะอย่างเงี้ยจะดอกแบบ สมบูรณ์สวยงามนะ ไม่มีรอยแมลงกัดกินนะ เพราะว่ามันกินไม่ได้ ดูซิเสียดายน่าจะเป็นเห็ดปลวกเห็ดละโงกเห็ดอะไร แต่ว่าแถวหลังบ้านก็มีอยู่นะ ช่วงหน้าฝนก็จะมีเห็ด เห็ดปลวก เห็ดเพาะ เห็ดน้ำหมาก เยอะเลยดอกสวยๆ ตะมุตะมิ เสียดายกินไม่ได้ ดูเพื่อเด็กพวกนี้ทำอะไรกันว่าไงลูก ว่าไงวันนี้เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวร้อนอบอ้าวเหมือนจะพายุจะเข้าแต่ว่าดูพยากรณ์แล้ววันนี้ปลอดภัยนะฝนน้อยแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไงลูก โอเคโอลิโอเค เนี่ยโอลิโอนามิไม่เบื่อไม่เมากัน มีเจ้าสามตัวนี่ ลูกแม่โอชินลูกแม่โอชินเนี่ยใครตัวโตที่สุดเลยเจ้าขันทีโอชิโร่ตัวโตที่สุดในโอชิโร่นี่น่าจะเกินยี่สิบกิโลแล้วนะอุ้มไม่ขึ้นละ หนักมากกินเก่ง เขาก็จะลำบากหน่อยเพราะเด็กๆหน้าฝนไงมันก็จะชื้นแฉะ พาเขาเข้าบ้านแล้วก็มดก็จะเยอะ ปูนขาวมาโรยให้เขา เมื่อวานนี้พากัน กัดตุ๊กแกเหรอลูกเมื่อวานเนี่ย ตุ๊กแกก็ <laughs> เกือบ เกือบได้ฌาปนกิจนะตุ๊กแกก็โอ้น่าสงสารเนี่ยเราก็กลัวตุ๊กแกอยู่แต่ว่าเอ้าก็สงสารเขาก็เลยแบบช่วย ไล่พวกนี้ออกแล้วก็ หางขาดเลยนะ แต่เขาน่าจะงอกได้ใหม่นะตุ๊กแกพวก จิ้งจกอะตุ๊กแกโดนลุมแล้วตุ๊กแกก็เลยแบบรอดอันนี้ออกมาได้เนาะรอดออกไปทางโน้น เราก็กล้ากลัวๆจะช่วยตุ๊กแกแต่ก็กลัวตุ๊กแก ว่าไงลูก ว่าไงโอนามิอย่ารังแกโอลินะลูกนะมันผอมอย่าไปรังแกถือสามันนะลูกนะ เอออ่าเดี๋ยวมิจะ ขึ้นบ้านละ เดี๋ยวจะต้องให้อาหารเม็ดเขาแล้วก็พาเข้าบ้านนะคะ เปิดตะเกียงจุด ยากันยุงให้เขา โอเคโอเคลูกโอ้แบบนี้ไม่มีขนมให้เด็กๆเลยไม่ได้เข้าไปในเมืองเลยลูกมะม่วงกินไหมนี่ กินไหมมังสวิรัติกินไหมลูก ฮะกินไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิจะเอาลูกสุกๆมาให้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะโอเคโอเคไหนล่ะเจ้าโอชิโร่ มะม่วงเธออยู่ไหนโอชิโร่ไม่กิน โนโนเอาไปขุดหลุมฝังนน มันจะขุดหลุมอพยพกันไปไหนเนี่ยขุดหลุมเต็ม อ้าว ไม่เอาแล้วเหรอลูกเธอพวกเธอกินไม่เป็นมะม่วงนะ แต่วันนี้เข้าไปในเมืองซื้อขนมมาให้นะลูกนะซื้อบิสกิตมาให้นะโอเค
Okay.
ไม่กิน